หุ่นดีอย่างมั่นใจ ปลอดภัยด้วยเดอะเอ การันตีเห็นผล โทร 096 369 9788
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการขอเคลียร์เดือด กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ทุกเรื่องที่คุณสงสัยทุกเรื่องที่คุณข้องใจวันนี้เราเลยจะต้องมาเคลียร์กัน เรื่องราววันนี้ต้องบอกว่ามีสาวน้อยน่ารักนะครับแบลไม่แบลหรือว่าแอ๊บแบ๊วหรือเปล่าเนี่ยเรามารู้เรามาล้วงลึกกันดีกว่าว่าชีวิตเธอจะเป็นอย่างไร ปกติไม่ค่อยได้ไปออกรายการที่ไหนวันนี้จับตัวมานั่งเป็นๆเลยให้หายคิดถึงนะครับ น้องแพรวคณิตกุลเนตรบุตรครับ สวัสดีครับน้องแพรว
สวัสดีค่ะพี่โก
ตาย้แล้วกี่ปีแสงหนูก็ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
พี่ก็เหมือนเดิมพี่ก่อนหนูไม่นานแล้วหนูก็เห็นพี่ยังไงพี่ก็ยังเหมือนเดิม
เรารุ่นเดียวกันเนาะ
แค่สวยขึ้นนิดนึง
แต่หนูเหมือนเดิมอ่ะเหมือนสตาร์ฟเอาไว้กี่ปีแล้วเข้าวงการมา
ผมเมาแล้วค่ะเพราะว่าผมด้วยแหละพี่โก้
เออ
หนูว่าตัดผมกับช่างคนเดิมมา10 กว่าปีอะเพราะฉะนั้นมันก็วนกันมาลูปเดิมบ้าง
เออเออเออ
เวลาคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องแพรวอยู่วงการมากี่ปีแล้ว
21 22 ปี
เออก็ตั้งแต่สมัยคูณสามซุปเปอร์แก๊ง
ใช่นานมาก
มีใครบ้าง
มีพี่แอนคูณสามนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นคุณครูแอนสอนร้องเพลงมีโรงเรียนของตัวเองนะคะแล้วก็มีเกตแก๊งเป็นฝาแฝดสองคน
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เกตแก๊งเนี่ยเขาจะอยู่เบื้องหลังจริงๆก็คือทำเพลงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีให้เช่าเครื่องเสียงแบบสมมติงานแต่งงานอะไรหรือว่าในรายการ
ก็ออกไปอยู่เบื้องหลังมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนเอาเครื่องเสียงไปส่งหมดเลยซึ่งมีหลายชุดมากค่ะก็ประสบความสำเร็จ
โอ้ แต่คุณน้องแพรวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่เบื้องหน้าอย่างต่อเนื่อง
ใช่คือพาก็อยู่มาเรื่อยๆเลยพี่
ก็พี่ยังเห็นคอนเสิร์ตไปเต้นเดินอยู่ทางใต้ใช่ไหม
ใช่
ไปร้องพงร้องเพลง
วันนั้นเราไปก็เจอกันใช่ค่ะคือเราจะแบบคือพาจะทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะเป็นรอบเป็นรอบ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 ไป
เออ อืม ถ้าสิริรวมแล้วทั้งหมด
อืม
แพรวคณิตกุลที่เรารู้จัก
ค่ะ
มีอัลบั้มเพลงมาแล้วทั้งหมดกี่อัลบั้ม
มีอัลบั้มเพลงมาทั้งหมดอัลบั้มนี่มันน้อยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยออกเป็นซิงเกิลแล้วรวมเป็นอัลบั้ม
อืม อืม
ทีหนึ่งรวมเป็นขณะที่ออกเป็นเพลงเพลงเงี้ยค่ะสามารถรวมเป็นอัลบั้มได้ประมาณ3อันละ
สามอันแต่เขาบอกเพลงดังก็เยอะมากเพลงติดหูก็เพียบแล้วหนูเซ็นสัญญายังไงปกติอะตามค่ายทงค่ายเทปเนี่ยเขาเซ็นกันที่3
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
ปี5 ปีนี่20กว่าปีหนูเซ็นมากี่รอบแล้วคะกี่ลูปแล้วคะเนี่ย
ประมาณนั้น <laughs> บางทีไม่บางทีของหนูคืออยู่กันนานจนบางทีพี่เขาก็แบบว่า ไม่ได้แบบ follow up อะคือมันยังไม่ได้ไปไหนสักทีเลยคือบางทีมันหมดไปแล้วแต่พี่เขาก็ไม่ได้พูดกันเราก็ลืม
เออ เออ
แล้วบางทีอ้าวมาดูอ้าวเฮ้ยแพรหมดไป2 ปีแล้วอะมาต่ออีกได้ไหมอะบอกก็เซ็นไปตามคือเราไม่ได้มีคือแพรไม่เคยมีปัญหาแต่ว่าจะเคย
เออ ไม่มีปัญหา ไม่เหวี่ยงวีน
ไม่มีแต่เคยมีคนแบบ
ไม่ขอเรียกร้องให้มากขึ้นเงินเยอะ
แต่เคยมีความเข้าใจผิดว่าบางคนไม่รู้ว่าแพรไม่เซ็นเนี่ยเพราะว่าแบบไม่ยอมเซ็นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือการที่แบบว่า
อืม ต่างคนต่างลืม
ไม่รู้เรื่องคือพี่เขาเองก็ลืมทางฝ่ายอะไรเงี้ยแต่แพรก็ไม่ได้เคยไปไหนเขาก็อยู่ที่นี่
อ๋อ แล้วทุกวันนี้
ค่ะ
เราอยู่กับแกรมมี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราเซ็นสัญญาอยู่หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์
เป็นตอนนี้เราเซ็นสัญญาค่ะแต่ก็จะมีที่ตกลงกันบ้างว่าบางเรื่องอย่างเช่นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแยกไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีข้อตกลงของในเรื่องของสัญญาของแต่ละบุคคลไปแพรเชื่อว่า GMM ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ แล้วช่วงนี้ ส่วนใหญ่เป็นงานเพลงหรือว่างานทางด้านอื่น
ค่ะ หมดเลยรวมกันของแพรมันจะจับฉายมันก็จะรวมทุกอย่างส่วนใหญ่ก็มีเพลง
พิธีกร อ่าฮะ
แต่ว่าพิธีกรก็มามันก็มี2-3รายการแล้วก็จะมีละครมาบ้างประปรายส่วนใหญ่จะเล่นของพี่ๆที่รู้จักกันอะไรเงี้ย
อือฮึ ประปราย ก็ในเครือของช่องแกรมมี่เขา
ของ GMM ของข้างนอกก็มีค่ะแต่ว่าจะไปช่วยถ้าเป็นเรื่องของพี่ที่รู้จักกันสนิทเราก็จะไปให้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่เวลานั่งดูหน้าเธอแล้วเพลินเนาะหน้าเธอเหมือนตุ๊กตาหน้าเล
<laughs> ขอบ็คุณค่ะ
กๆแล้วก็บอกว่า บ่งบอกถึงการดูแลตัวเองที่ดีมากพอสมควร
โหขอบคุณมากพี่โก้
คือดูเด็กเด็กอะมีเคล็ดลับอะไรคะสอยหรือว่าไปปักไปดึงไปผ่าไปฉีดอะไรบ้าง
ค่ะ ถ้าฉีดอะหนูไม่แต่ว่าถ้าเลเซอร์หนูชอบ
อ๋อก็คือใช้แบบว่าเลเซอร์นวดหน้าธรรมดาแต่
ใช่แต่ว่าเลเซอร์ไม่ธรรมดานะพี่เลเซอร์ก็
อ๋อ
peak มากอะเพราะว่าแพงกว่าไป
เออ ไปร้อยหม่งร้อยไหม
เขาเรียก ไปฉีดอะถูกกว่า
เออ
แต่แพรว่าเลเซอร์ที่ดีมันที่ไม่พี่พาทำมันก็แพงมากค่ะมันก็
เป็นแสนอย่างนี้เนาะ
เกือบแต่ไม่ถึงค่ะเดี๋ยวนี้มันลดราคากันลงมาแล้วเขาก็ถึงทำได้ค่ะ
เออ เออแต่หน้าเด็ก เออดูสดใสมากเลย
ส่งแม่ไปทำก่อนเลเซอร์อะแต่แม่เขาถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ยถ้าคนอ้วนๆอะก็จะแบบทำไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าถ้าแบบหน้าจิ๋วๆอะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ เออแต่หน้าตาโดยรวมแล้วเนี่ยเราไม่ได้ผ่านมือหมอเลยใช่ไหม
ค่ะ ของแพลไม่เคยผ่านมือหมออะไรเลย
เออ เพราะ
จมูกเท่าแบบเดิมเป๊ะ
แบบเดิมเออก็ดีแล้วล่ะเป็นธรรมชาติมี
ค่ะ
character เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กยุคนี้หน้าเหมือนกันเดี้ยเลย
ไม่แม่พาบอกด้วยว่าแบบเหมือนคือไว้รอไว้ทำตอนที่เราไปแล้วอะเราค่อยๆซ่อมมันไป
เออ ทีละนิดทีละหน่อย
ที ละจุดดีกว่าแต่ว่าถ้ามันได้ขนาดไหนก็เอาให้มันธรรมชาติไปให้ถึงที่สุดก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเชื่อตามเพราะบอกว่าแม่บอกว่าบางทีทำแล้วมันดูแก่ด้วยมันจะดูแบบมากไปเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เกินวัย ใช่ แต่บางคนเขาก็พูดกันนะบอกว่าอุ้ยเจ้าหญิงเสียงใส เป็นแบบว่านักร้องแอ๊บแบ๊วบ้าง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คือบางคนก็บอกว่าเราแอ๊บแบ๊วมากเลยอ่ะ
จริงจริง
คือยังไง เราจะต้องแอ๊บเด็กเหรอหรือจะต้องทำตอนเสียงเล็กๆแล้วก็เป็นเด็กๆหรือยังไง
คือด้วยเพลงเนี่ยแพรวอ่ะมันก็จะใสๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วแพรวเป็นคนที่กวนตีนกว่านั้น
อ่า ว้า
เฮ้ยจริงๆเป็นคนปกติคือไอ้เพลงใหม่ที่แพรกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ
เออเออ เออ
เราก็ต้องมานั่งคุยกับทีมทำเพลงว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราคนละครึ่งทางมาตลอดนะคือสมมติอย่างเพลงขอบใจนะที่ออกแพรก็จะคุยกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ว่าแพรขออีกเพลงหนึ่งเป็นแพรแล้วแพรก็จะแต่งเองอีกอันหนึ่งเป็นแบบ
เออ อืม โอ้
พักกันก่อนเถอะที่รักอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าทะเลาะกันเยอะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะแพรจะคนละครึ่งทางไม่ได้ดื้อเกินไปว่าเฮ้ยเราขอเป็นตัวของเราแบบเราจะทำแบบนี้โดยไม่แคร์ว่าเขาจะขายได้หรือไม่ได้มันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแพรก็เลยจะแบบคุยกับเขาคนละครึ่งทางพี่ว่าแบบอ่ะเพลงขายนั่นแบบซึ้งๆหนึ่งเพลงแล้วอีกอันหนึ่งขอแพรกวนประสาทของแพรนะอะไรเงี้ยมันจะมี
เออ อืม อืม แล้วแพรแต่งเองได้ด้วย
ค่ะก็เคยมี
แต่งมากี่เพลงแล้ว
อุ้ยเคยมีอันก่อนนะจริงๆตั้งแต่คุณสามเขาก็แต่งหนึ่งเพลง
โอ
แต่งให้กระรอกตาย
้
<laughs> ไร้สาระมาก <laughs> แต่ว่ามันคือเรื่องจริงค่ะเพลงนั้นก็เกิดมา
เออ เออ
หนึ่งเพลงผ่านไปแล้วก็ พอมารวมอีกอัลบั้มหนึ่งเป็นอัลบั้มที่แพรวช่วงหนึ่งพอไปเรียนจบปุ๊บแพรวก็เริ่มกลับมาแต่งเพลงทำอะไรเงี้ยค่ะก็ทำเกือบทั้งอัลบั้มก็ครึ่งหนึ่งเป็นแต่งเองแล้วก็หาสปอนเซอร์เองพี่ก็ทำทุกอย่างเองหมดเลย
อืม อืมอุ้ยเก่งอ่ะ แล้วเธอเล่นดนตรีเป็นไหม
เป็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เก่งค่ะแต่ถามว่าคนที่บางทีเล่นแต่งเพลงหรืออะไรเงี้ยกับเล่นเป็นมืออาชีพออกไปข้างนอกก็ไม่เหมือนกันเราแค่พอรู้ทางของมันแต่ว่าเราไม่ได้แบบเก่งเวอร์อะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมเอาแล้วจากกรณีแหละที่คนเขาเมาท์มอยกันว่าเนี่ยอุ้ยแพรวแบบว่าแอ๊บแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกดีค่ะ <laughs> โอ้แปลว่าเขารู้จักเราดี <laughs> แล้วก็เป็นยังไง
ก็เรายังแบวได้เนาะ
คือพี่ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะมันได้อยากแอ๊บแบ๊วอะเนาะมันได้อยากเด็กอยากอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะเสียงเธอเสียงก็ไม่แก่บางคนโตขึ้นแล้วเสียงมันแก่นะเธอเสียงยังเด็ก
ค่ะ มันจริงๆแพรบางทีคุยกับเพื่อนก็เสียงแก่เหมือนกันพี่หรือบางทีเราคุยกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะคุยเสียงเด็ก
เออ แสดงว่าเธอบีบเสียงคุยกับฉันอยู่อะสิ
ใช่พี่บอกเลยเฮ้ยว่าไง <laughs> อย่างงี้คือมันจริงๆแพรจะเป็นคนที่แบบ เวลาพูดหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยแพรจะเป็นคนพูดกระโชกโฮกฮากกว่านี้เยอะ
อืม อือหือ
แต่พอเริ่มเริ่มทำความเข้าใจเวลาโตขึ้นว่าเราควรพูดให้มันดู soft ลงหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันเบาลง
อืมมันอยู่ที่การใช้น้ำเสียง
น้ำเสียงท่าทางสีหน้าทุกอย่างเลยพี่
เออ และ21ปีในวงการบันเทิง
ค่ะ
เพลงไหนที่แพรวคิดว่าเป็นเพลงที่สร้างชื่อทุกครั้งที่เล่นคอนเสิร์ตต้องร้อง
LOVE ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ลองเขาโกรธ
L O V E
อุ้ยเหมือนนะเหมือนเลยเหมือนเลย
อย่างนี้นะ เออฮะ ก็มันวัยเราอะเนาะ
เนาะพี่
ในผับเอ้ยไม่ใช่ตอนแบบว่าที่เราแบบมีกิจกรรมที่โรงเรียนน่ะเราก็จะแบบร้องเพลงนี้เนาะเออ
ใช่ใช่ถูกต้อง <laughs> กิจกรรมที่โรงเรียน
แล้วเพลงช้าแล้วเพลงช้า
เพลงช้าก็จะขอบใจนะค่ะ
โอ้สักท่อนหนึ่งได้ไหม
ก็จะขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว ประมาณนี้
เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่แฟนคลับเธอเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เออเวลาเธอแบบไปเล่นตามต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ใช่อันนั้นจะแบบดี
ก็จะเห็นแบบมีชื่อขึ้นบอร์ดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันจะมีโอกาสไหมที่คูณสามเนี่ยมันจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ รวมเรื่อยๆพี่
หืม
บางทีเราจะแบบรวมตัวกันก็เมื่อบางทีเขามีงานจ้างอยู่นะ
อือหือ
อย่างบางคนยังจ้างอยู่พวกแบบที่เขามีเดี๋ยวนี้เขาจะมีที่เรียน A B C นู่นนี่นั่นอะไรกันเยอะแยะใช่ไหม
เออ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 
ที่เพื่อมาเจอกลุ่มก้อนของเขากันน่ะ
อืม
สายอาชีพของเขาอันนี้เขาก็จะมีรุ่นเดียวกับเราเยอะ
เออ
เขาก็จะเรียกเราไป reunion อย่างเงี้ยพี่
เออ
เยอะเหมือนกัน
แต่เขาก็บอกว่าค่าตัวคูณสามมาแพงจะตายชาร์จสุดฤทธิ์บิดสุดมันเลยหรือเปล่า
อ่าจ้างได้ค่ะ
ฮะ
ไม่แพงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ฟรีเนาะแต่ไม่แพง
จ้างได้สบายชิวๆใช่ถูกต้องเพราะว่าแต่ละคนก็พร้อมจะไปเล่นด้วยกันอยู่แล้วพี่
เออเออเออ
ทุกคนพร้อมจะไปเล่นด้วยกันอยู่แล้ว
อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องเพลงเนี่ย
แต่พี่เปิดให้แบบนี้ดีมากค่ะจะได้ขึ้นค่าตัว
ฮะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แถมสิเอาพี่ไม่ฟรีแต่ไม่แพง
เออแถม เอ้ยสบายมาก
ไปแถมได้เป็นพิธีกรได้ปูเข้าได้ลงไปเสิร์ฟน้ำได้เลย
เอาจริงนะ หุยไม่ต้องเอาปูเข้าหนูชอบพี่ปูเข้าดีเอาปูเข้าค่ะ
งานบริการเยอะ เออ ได้ได้ได้พี่ปูเรื่องโปรยนี่พี่ถนัดแต่ช่วงหน้าดีกว่า
ได้ ค่ะ
พี่อยากจะปูถึงเรื่องความรัก
ได้
แบบว่าหนูก็แบบว่าโอ๊ยกระหนุ่งกระหนิง
ครับ อันนี้หมดช่วงขายของแล้วใช่ไหมคะ
นี่ยังไม่เริ่มขายเลยนะ
อ๋อเหรอคะ <laughs> อ๋ออ๋อ
ขายช่วงสุดท้ายตอนนี้ให้คนติดก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยพักกันสักครู่ขอขายของแป๊บหนึ่งขอขอบคุณหุ่นดีอย่างมั่นใจปลอดภัยด้วยเดอะเอการันตีเห็นผลโทร
อ๋ออ๋อโอเค ได้ค่ะ
0963699788 อันนี้เขาขายดีแล้วก็ต้องแบบขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยแต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกับช่วงหน้าขอเคลียร์เดือด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ